อัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลย Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะ สีเทา Lamborghini ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น เป็นรถบ้านโมเดลห้างป้ายแดงนะคะสำหรับหนุ่มสาวไฟแรงนะคะ ต้องการอยากได้รถใหม่ๆ มาน้อยๆนะคะ สภาพสวยทรงสปอร์ตคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ตัวรถสีพิเศษเลยค่ะพี่ภายนอกภายในบอกเลยจัดเต็มแน่นอนสำหรับตัว Mazda นะคะ ภายในนี่เลยนะ ให้ดูแค่น้ำจิ้มพอค่ะนะคะสำหรับใครต้องการชมคลิปเต็มนะ คลิปนี้เอมี่รีวิวรอบคันเลยค่ะพี่ คันนี้นะได้เป็นชุดแต่ง M Sport รอบคันเลยนะคะ เป็นตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะ Skyactiv G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีเทา Lamborghini ใครสนใจติดตามชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เอมี่มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลยเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวรองท็อปสีเทาแลมโบค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวห้างป้ายแดง ไมล์ใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นค่ะนะคะตัวรถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นรถทรงแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะสำหรับใครท่านไหนนะคะตามหารถสเปคประมาณนี้นะ อยากได้อยากโดนรีบเลยค่ะพี่คันนี้มาใหม่แล้วนะคะ เป็นตัวรองท็อปออปชั่นด้านนอกด้านในจัดเต็มเลยมาด้าไม่มีห่วงไม่มีกักแน่นอนสำหรับท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับตัวรถนะคะไฟคู่หน้าเป็นไฟคู่หน้าแบบ Full แอล อี ดี Projector นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำรังผึ้งค่ะนะคะ กรอบโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ป้ายทะเบียนสองขอไข่บอใบไม้สองศูนย์สามสามกรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่คันนี้ได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับหนุ่มสาวยุคใหม่ไฟแรงนะคันนี้นะทันสมัยนะคะขับขี่ง่ายคล่องตัวประหยัดน้ำมันค่ะอัตราการสิ้นเปลืองประมาณยี่สิบกว่ากิโลลิตรเลยนะคะพี่จ๋าขับออกต่างจังหวัดก็ได้สบายๆด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีเบนซินของคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัวล้อแม็กอลอยค่ะนะคะแม็กอลอยสีเทาควันบุหรี่ ตัวแม็กสภาพสวยงามนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยางดันลอปค่ะพี่นะคะสภาพสวยๆเลยนะซุ้มล้อด้านในนี่เลยค่ะพี่จ๋าไม่มีร่องรอยสนิมนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันรั่วค่ะโครงสร้างแต่ละจุดคือเดิมโรงงานหมดเลยค่ะพี่จ๋าคันนี้นะตอบโจทย์ดีมากๆสำหรับใครอยากได้อยากโดนรีบเลยค่ะ นะคะตัวร่องรอยไม่มีเลยนะรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีค่ะพี่เหลี่ยมสันสวยงามโค้งมนชัดเจนนะคะสีเทาพิเศษด้วยนะสีเทา Lamborghini สำหรับตัว Mazda ให้เลยที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้นะคะกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าค่ะ ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะพี่ฟิล์มเรียบร้อยเลยมืดๆแล้วนะคะ ไพรเวทสุดๆ พร้อมกับตัวกันศาสตร์ทั้งสี่บานนะคะกันศาสตร์ตรงรุ่นนะคะ นี่คันนี้เป็นกุญแจ smart keyless ค่ะนะคะ กด ได้เลยปึ๊บ เปิดค่ะดูด้านในนี่ภายในสวยงามมากๆนะคะพี่จ๋าสำหรับด้านในนะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่อนข้างดุสวยหรูหราค่ะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับระบบไฟฟ้าสี่บานเลยค่ะคนขับหนึ่งบานปรับออโต้เซ็นทรัลล็อกค่ะกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะนี่ สวยๆเลยโครงสร้างแต่ละจุดคือสวยสมบูรณ์มากๆค่ะพี่นะคะเอมมี่จัดเต็มให้อยู่แล้วเนาะให้ดูกันอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมฮะน็อตรอยกระดูกงูไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัดแต่งแน่นอนค่ะพี่จ๋าบอกเลยนะว่าคันนี้ สวยครบแน่นอน สำหรับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเทานะคะสีเทาสลับกับสีดำนะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะนี่เลย รับสรีระนะคะรับสรีระผู้นั่งค่อนข้างดีเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสามก้านทรงสปอร์ตสุดเท่สไตล์มาด้าค่ะพร้อมกับตัว multifunction ซ้ายขวาเต็มระบบนะคะนี่เลย มาพร้อมกับตัว Paddle Shift แล้วนะคะสำหรับ Mazda สองนะมีมาให้ด้วยนะคะ Paddle Shift นะสำหรับใครชอบนะ นี่เลยเดี๋ยวขึ้นดูด้านในสตาร์ทแป๊บหนึ่งค่ะพี่เหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่ม push start ค่ะ ปุ๊บนี่ เป็นไงนะคะภายในคือสวยมากๆขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งเพิ่มความละมุนกลมกล่อมของแสงนะคะภายในนี่เลยค่ะพี่ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันกิโลนะคะสำหรับตัวเครื่องเล่นนะนี่เลยเลื่อนได้ปกติใช้งานได้ปกติค่ะพี่ นะคะ ตัวแอร์นะคะแอร์ทรงกลมปรับได้สามร้อยหกสิบองศาหมุนได้เลยนะตัวแอร์เป็นแอร์ระบบนี้เลยค่ะพี่อนาล็อกปรับมือ เกียร์ออโต้ นะคะ นี่ที่วางแก้วน้ำคือด้านในคือสภาพสวยมากๆค่ะพี่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับไลฟ์สไตล์คนที่อยากได้รถ Mazda นะคะ นี่รถมือเดียวของห้างป้ายแดงเพชรยนต์มือที่สองค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนสบายๆไปเลย เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน ต่อเดือนดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะใครชอบใครอยากได้อยากโดนรีบเลยจัดได้จัดเต็มก็ได้ค่ะพี่หรือลูกค้าจะดาวก็ได้ซื้อสดก็ได้ค่ะเอาตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นี่ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเบาะพับได้นะคะพี่เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูเนาะพับเบาะได้นะคะสภาพเบาะก็คือสวยงามมากๆค่ะพี่ เนาะนี่เลย เบาะหนังสีเทาเหมือนกันค่ะ ด้านหลังนะคะมีสปอยเลอร์แต่งซิ่งนะคะพร้อมครีบฉลามอย่างนี้เลยค่ะนะคะดูสวยดุดันมากๆสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Letter คันนี้ ตัวไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีกสี่ตำแหน่ง พร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังท่อคู่นะคะ เปิดประตูที่ห้าได้เลย เปิดปุ๊บนี่ค่ะ ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะกว้างมากๆนะคะมีถาดรองพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะตัวโครงสร้างให้ดูโครงสร้างกันหน่อยสำคัญนะนี่น็อตไม่เคยขยับเลยนะคะน็อตโครงสร้างแต่ละจุดไม่เคยขยับนะคะไม่เคยถอดทำสี อุบัติเหตุหนักตัวโครงสร้างไม่มีรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะรถของเราคัดเกรดทุกคันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเข้ามาแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Letter สีเทา Lamborghini ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น รถบ้านมือเดียวห้างป้ายแดงคันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะใครอยากได้อยากโดนโทรหาเอมมี่โดยตรงได้เลยเบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรลิงก์ ไอ ดี ไลน์ให้กับลูกค้าชัดเจนหมดเลยนะอยากได้รีบเลยซื้อให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แฟนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะพี่คันนี้ประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะคะสำหรับรถ Mazda สอง คันนี้เนาะ เดี๋ยวเอมมี่พาคุณ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูหน้าห้องเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ในส่วนตัวเครื่องยนต์กันแล้วนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ของทาง Mazda Skyactiv G นะคะเครื่องยนต์สภาพก็คือค่อนข้างดีเลยนะดูจากรูปภาพจากวิดีโอนะคะพี่จ๋าให้ดูได้เลยนะหัวน็อตตามจุดสำคัญของทางห้องเครื่องพวกนี้ไม่เคยถูกการแกะการไขค่ะเครื่องยนต์นิ่งๆกิ๊บๆอย่างนี้เลย นะคะไม่มีรอยสนิม นี่ใหม่มากๆคันนี้พี่แต่ละจุดรอย เม็ดอาร์ครอยแต้มสีทางโรงงานสภาพเดิมมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ Mazda สองนะคะตัวโครงสร้างค่ะน็อตเบ้าโช้คเห็นไหมคะพี่ไม่มีรอยสนิมไม่เคยถูกการไขไขนะคะพี่นี่เลย น็อตฝากระโปรงค่ะน็อตยึดฝากระโปรงด้านนอกด้านในคือเดิมๆหมดเลยนะคะพี่โครงสร้างแต่ละจุดนี่ค่ะพี่จ๋าเห็นดูเลยนะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาให้กับลูกค้าแน่นอนค่ะนะคะเห็นไหมน็อตเบ้าโช้คอีกฝั่งหนึ่งน็อตฝากระโปรงนะคะเดิมๆอย่างนี้เลยค่ะพี่สวยๆเลยนะจ๊ะคันนี้นะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Skyactiv ค่ะปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถบ้านมือเดียวนะคะตัวรองท็อปคันนี้นะ ฝากระโปรงเดิมค่ะเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ นี่ ใครสนใจคันนี้นะคะรีบเลยนะพี่นะรีบได้เลยค่ะโทรหาเอมี่ได้เลยจ้า สำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้นะ สนใจ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะตัวรองท็อปรถบ้านมือเดียวนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์ห้าหมื่นกิโลคันนี้ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนสบายๆค่ะ เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือน ดอกเบี้ยถูกๆเลยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะโอนจองล็อกรถเข้ามาทำสัญญาได้เลยค่ะพี่ คันนี้รถใหม่ไมล์น้อยสภาพดี น้องๆ ป้ายแดงเลยค่ะ ราคาประหยัดแน่นอนกว่ารถมือหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูนะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะเอมมี่ขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ